ขอเชิญนะคะ เดี๋ยวให้แม่แม่ ให้แม่เบนกล่าวขอบคุณแม่แม่สักหน่อยแล้วกันครับเชิญค่ะแม่เบน
ขอบคุณค่ะพิธีกรคนงาม ชมเขาหน่อยเดี๋ยวก็ไม่ทำงานให้เรา ดูจิตใจดีนะคะไม่เกิด ค่ะก็ ดีใจนะคะที่แม่แม่มาทุกคนเลย
ดีใจต้องยิ้มนะใครไม่ยิ้มแสดงว่าไม่ดีใจ
แม่อย่าแซวดิถือไมค์แล้วนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรอ่ะ ค่ะ
เฮ้เฮ้ สาวแพร่มาแล้วจ้ายินดีต้อนรับนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะก็ ก็ต้องขอสวัสดีนะคะทุกท่านเลยค่ะที่มาร่วมงาน แล้วก็แม่ๆที่ดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้านแล้วก็ส่งกำลังใจมานะคะ ก็งานนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน แล้วก็ ต้องขอบคุณ แม่ลี แม่กุ้ง อ่าสนับสนุนเรื่องของ จับฉลากใช่ไหมจับรางวัลใช่ไหมแล้วแต่แม่แม่จะชอบ แล้วแต่แม่แม่จะ จะจะโชคดี พ่อหนุ่มรูปหล่อของเราอีกคนหนึ่งที่ปรึกษานะคะ
สัญญาณไปอะ สัญญาณ
แล้วก็ขอบคุณแม่วันดีวันนี้แม่วันดีนำทีม มาลัยทีมหนึ่งมา ช่วยงานเต็มที่เลยแล้วก็ยังมีของจับรางวัลมาอีกมากมายนะคะมาให้พวกแม่ๆวันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็อย่างที่ว่า งานจะจัดขึ้นได้แม่เบ้นไม่มีความสามารถจัดคนเดียวค่ะนอกจากทีมงานทุกๆคนเลยขอขอโทษค่ะไม่ใช้คำว่าทีมงาน ใช้คำว่าสมาชิกบ้านนี้มีแต่นันค่ะเรารักสามัคคีกันค่ะ
ตบมือหน่อยค่ะตบมือหน่อย
จึงได้มีความสามารถที่จะจัดงานให้แม่ๆมาร่วมสนุกกันได้เนาะก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แค่นี้เหรอ เอาเยอะๆอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนพ่ออ๋ออ๋อถ่ายหรือยัง
ขอบคุณค่ะ แม่แม่คนไหนจะร้องคาราโอเกะเชิญเลยนะคะ ติดต่อข้างเวทีเลยค่ะ เชิญนะคะ แดนเซอร์พร้อมแล้วแต่ว่านักร้อง เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ อ่ะอยากเจอคนจริงใจเลยค่ะ